สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช่นงเสามืบอนีกาละน้อยบดได้ใบหน้าเด็กทุกคนอยู่เฮื่อนกับหน้าสวนับบ่าวคือเก้าหน้าหน้าบ่าวติดกับเฮื่อนน,นี่แหละบรรยากาศมืบอนีก็คือโบแดด,ดทุกคนคืมฝนที่ตกตกก็เมื่อวานนี่ก็ตกแต่โบแห้งบอนีก็ได้ที่ตกอยู่ประมาณตอนทีิ้งวานนี้ฝนตกโลก,ก,าก้าก้อนตนน้นเสาในหน้าบ่าวยังทันได้ถ่ายติดขาดคือลำพันธ์ดำหน้าหนานบ่าวก็ยังอยังจะคือ นะปกติหนึ่งเธอล้มนั่นโศกสามสี่ห้าเธออยู่ทางพุนห้าหกเธอกจะปิกกระปอกทางโน่นพุนก็มีเขียวคัากกรนะลาบ้ากะเสื้อผุ้ย์บนเขียวบ่น,บน,นบผู้ย์ทางนี้บริเสื้อผุ้ยหลายทางนี้เสื้อผุ้ยหลายเนียบื่อจนอั้มมารกดิบเบ้าดีก็มารก์ันนี้เบ้าแค้นไปลก์มากเบี่ยงกันพันยูใหญ่ง,งู hội cho nó Anh em đừng đốt đèn, anh nghĩ. Tổng thơ นพุฝนมากเลยหนะควันขันโอ้นโอมาเด็กเอาโทรศัพท์มือไว้ก็ยันโทรศัพท์ปิตัวนี้ห่างกับเก้าโมงมีก้าบอลลิงเพิ่นมาลูกน้อยหนึ่งเพิ่นขึ้นละมันขั้นเค้งว่ะเบาดีก็บขึ้นละขึ้นไปแก่นั่งโตนางเต็นพุ่เพิ่นได้นั่งโตนางเต็นมาเตะให้เตะแล cito, notes, a, ้วน้อยเอาโทรศษสาบมือไว้ก็เอาลูกก้ากับได้หลายจำรัดทุกคนตัวนี้น้ำบ้าก็ลังขาดอยู่น้ำบ้าขาดแล้ยจึงดำโอ้ดี บาลดีกับบอลลิงมาตะหาพี่เลอได้พีเนะ่เลอหน่า่อยมันเย้พี่รุ้งฝนกระตกย่าละฝนกระตกมากต้องแป๊กแป๊กน้อยนึงละย่าละโอ้คนได้หอยเด้กทุกคนไปหาง,งมหยอยโอ้ป้าหยุดแล้สบายดีสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงทุกคนเออมาแหางกัมาตะซิเลอ ER. ก็มาแตงโมหัวี่น,นได้ได้หวักวกันกันสบายดีบอลิงสบายดีทุกคนบอลลิงกับปาหยดแร่ ลงสบายบอเมกาน่ายดยปวดน้อยคืมฝนน้อยคืมแดดปวเลยบรรยากาศกะปบึ๊ดฝนบึ๊ดแด ไปเลยไปจีดับก้อนบับนี้ไปยายกะกัน

ที่ระดินแต่จะลายนะเือนี้นะเป็ดน้อยเขาเริ่มมากินการยู่เฮอแตะกาลายนะ เฮ้ยเลือกมี่อโนยจาก็ขึ้นมาเตะลูกกาดำหน้าทุกคนนี่กีมาต่ำคับปุ่นกินข้าวง่ายนี่อันนี้นะเมย์น้องไม้เมย้อยเอามาอีบดได้ขายทุกคนน้องไม้ถุงนึงก็ไม่แข็งถุงนึงเมน้อยแวาลืมมากนะเตะไม่แข็งเมน้อยปุ่นละปุ่นกินข้าวเส้าเมื่อเส้านี่มามงก็ขายเมด่อส์นกข่าก็เมื่ จะกะจะนั่งกามืดทุกคนเลยตืต่นเตะนกไม้นี่ก็แมงแข้งถงหนึ่งนกไม้ทงหนึ่งเด้กกะมีเอฟซีซื้อซอยนะทุกคนหรือมาแล้วนะมีเอฟซีซื้อซอยละน้อยเื้อนนกไม้ก็แมงแข้งโซยที่ซื้อนกไม้ซื้อแมงแข้งซอยละน้อยก็จะมเรดเอฟซี FC ทางฟังไทยนะทุกคนไปขายมือเสานี่กัจะมเมนเมลละน้อยเป็นคนไปจะน้อยน้ำบรไดไปยู่รหนาสนาบ้าว เลี้ยแข้งกระทงเศร้าบ้าดต้นไม้กระทงเศรบาทรุ่มกันพอดีเป็นดซีซีบาทเต๊บซีเป็นเสือซอยอร่อยเป็นให้ลอ,อยบาทอร่อยกะขอกะโมกกอบใจเพลนหลายเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงดีใจหลายทุกคนที่บริขายแล้วกันยังมีปิ๊ซีเสือโซยบันนี้อร่อยกะสิมาเฮ็ดกินก้อนชิตตักระปุ้นทุกคนตำกระปุ้นกินข้าวทิ้งแล้วก็มีแกงนกเขียดผมแกงลูกฮกทุกคนแกงลูกฮกน้ำเบ้าโซนมาละเมล่น้อยเฮ็ดกินไวท์ทาละเมล่น้อยแกงแล้วล่ะ หน่หน้อยากกินตำกระปุ่นแล้วก็สิมาตำกระปุ่นกินในตอนนี้กะเขาน้าบ้าเขาไมห่หน้อยกินข้าวเลยนะทุกคนนะน้อยเลยอยังบวทันเยอะเพราะว่าขึ้นมาตอนตะบ,บีในกินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นเสื้อน้ำมาตอนนี้กะสิกินตำบะน,นี้นะสิตำกินเอามะนาวเสื้อตำกระปุ่นก่อนฝนกระมาไอ้ได้ทุกคนปอกแปก๊กปอกแปก๊กคึ้นไมล้ละมะนาวกระมายย้ายังยืนยักยือยู่เดียวดี อยู่บนะสุกเร็วนะมิดใหญ่เกยกเป๊กมาแล้วฝนตกแล้วก้นตกกับพ่อแห้งพ่อได้ดำหน้านนถ้าตกแห้งเส้นน้ำน้านนก็ได้นี่ตกบ่แห้งน้ำหน้าน้นบ่ กินก็ปาเด็กะปุลทาราง้าแล้วเลย,เลยต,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 ตยั้มตั้มเหมอน่หนูซื้อกระปุลมาแต่ตลาดสองโลง เน้ยเอากระปุกนกับบด้ตัดจุดไปเนี้ย้บบนนยมาเด้อทุกคนกินข้าวเทงกันต่างกระปุนก,กับแกนกเคร็ดีนแจ่มัแข้งเมน,น่อยตันแซ่ขเขาไม่ชอบกินก้อน มีกระโมกลูกปลาโคลเลยมีเท่าแบ่งมาเพื่อนี่มีเขาไม่เท่าละน้อยนะบ้าวนะกินก้อนนะทุกคนตอนน้อยขึ้นมาพระละน้อยขึ้นมากินกระปุ้นน้ำบาลดิงตอนเขาอนะบ้าวกินข้าวบนทันเยอะก็เลยบไปไกินพร้อมนี่ก็ตามกระปุ่นกินกับแกงียิษลูกปลาใหญกิน,นแค่ เอาลิงกับเพิ่นเยอะตอะกระบุ่นมากินตะกระุนน้อยอีกครัแบบ่แบบเพรอกแตนแตกระปุ่นยเยอะเอาจะพักพ่อนทุกคนเรจะพักม่านใบโนม้จักเอ็ดโนม้ส้มใบก้อนจักเรเลวเลยแต่จะคือเมล้วน้อยฮิตหนอยกับเอ็ดปปรปิดนะทุกคน,อนอไอโนม้ส้ม cái đầm mai xôm sườn tôm cộc nồi sốt nhọt đây tụi con sườn tôm cộc nồi đẹp cho bay con rồi thùng nó xổ, xổ. nó mai xôm thùng nó cay nó mai cái con sư con nó con จะอะไรเนี่ยนี่นะโบได้ไข่แต่คนตัวใหม่นะกะเจ้าก็ได้คือกันแบบบ้านกะเจ้ากะเจ้ากะมีคือกันคล้ายแวกะเจ้าก็มีเนี่ยได้ข่เยอะกวขาไี่น A bombinha, assim. ักบางบ้างเาหมยซุมนะบางเท่าที่บางได้ทุกคนเาหน่อยก็บริจักบางก็เลยด้วยันจักเนี่ย แล้วเร็วไอ้คือเามอห,หน้อยชุดท้นไม้ส้มหน่อยเฮ็ดตกเป็นล้างกินข้าวยาจักน้ำไม้ไอเคือเมอหน้อยเฮ็ดชมเลยกะพักพอน้อยหนึ่งตอนนี้ก็ฝนตกแล้วทุกคนกับโบแห้งไปเลิกตอนเล้งละน้อยก็สิลงไปดำหนาอีกคือเก้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้จนี้แต่เมื่อทุกคนติาาดตามมาติดตามนะครับสมเป็นกำนนลังใจละน้อยเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ะบาย